เอามาซ่อมมาซ่อมมาซ่อม
ลุงจะเอาซีดานไหม
เอาเดียวเหรอ
บวกเก้าจัดให้ เอาดีๆ มึงจะตีเลยเหรอ เอาถ้าบวกเก้าติดอะเท่าไหร่ดีกว่า เราคุยกันกะราคากันก่อนเผื่อมึงตีติด
ไอ้กาฟิลแรงไหมสนับอ่ะกาฟิล กาฟิล แรงปะ ไอ้กาฟิล
แรงพี่แรงมาก
เออมีตัวเดียวที่อยากได้คือเบคเคนบาวเออร์บวกแปด
แรง เยสนับบวกบวกสุดแล้ววะ
มึงตีกะทิ้งเลยนี่หว่าซีดานอะไอ้เหี้ยแบบว่าขายไม่ออกปะคือตีทิ้งเลยอะ บวกเก้าเหรอ
เป็นมาเต็มเลยเว้ย
โอ้โห เฮีย
โอ้ยแพงอยู่นะ ถ้ามีคนบอกเจ็ดลุงจะซื้อไหมไม่ซื้อครับบวกเจ็ดมันก็แพงอยู่ดีอะเป็นร้อยอะเราไม่ไอ้นี่หรอก
เฮ้ยลง
เออ
รอซื้อบวกแปดไปเลย ตีเองไม่ติดหรอก
มันเจ็บ
อ่ะดูเดเบคเคนเนี่ยอะ เบคเคนเนี่ย บวกเนี่ยร้อยหนึ่งอะ มึงจะซื้อไหมล่ะ ไอ้เหี้ยรอซื้อดีกว่าเนี่ย เดี๋ยวเผลอๆก็หลุดฟรีมาเชื่อผมดิขายไม่ออกหรอก เพราะว่าซูเปอร์โนวาก็มีแล้วเซนน่าจะมีแล้วเหมือนกันตอนเนี้ยเหลือคนที่ทำแบบพวก top top ไม่กี่คนคือตอนเนี้ยผมผมจะบอกให้เว้ย ราคานักเตะอะ มันผมจะบอกให้มันมีมันมีสามประการนี้ หนึ่งเลย นักเตะแม่งคือพระ คือราคาเหมือนพระไม่มีราคากลางขึ้นอยู่กับคนซื้อคนขายราคาพอใจกันว่าใครจะพอใจขนาดไหนแล้วก็หนึ่งอีกหนึ่งข้อเลยนะครับอีกหนึ่งข้อเลยที่สำคัญมากๆคนที่อยากได้และยังไม่มี
โอ้ใครแตก
อันนั้นอ่ะถึงจะมีราคา อย่างเช่นอายกตัวอย่างเช่นอ่ะผมผมเปรียบเทียบให้ก็ได้นะมีผม มีเซนส์วาทะลูกหนังหรือ อ่าคนในขับบินประมาณสักสี่คนอ่ะ อ่ะถ้าแปดคนเนี่ยมีแล้วอ่ะราคาจะไม่ราคาจะขายยากแล้ว แบบว่าพวกหูเขาเรียกว่าพวกหูหัว ที่อยากได้ตัวนั้นๆซึ่งถ้าเขาได้ตัวนั้นๆไปกันหมดแล้วอ่ะส่วนมากจะเริ่มจะไม่จะเกือบฟรีละ อาจจะขายได้อะสมมติจากราคาสองหมื่นเนี่ย เหลือแปดพันเหลือหกพันเหลือห้าพันอะไรประมาณเนี้ย ที่ผมนั่งคำนวณนะ อย่างอย่างอ่ะเบนเซม่าผมใช่ป่ะ ผมมาเพิ่งขายไปห้าพันเมื่อวาน ตอนเนี้ยฟรี แชทว่าไงอะ เบนเซม่าผมเพิ่งขายไปเมื่อวานเลยนะ ห้าพันบาท มีหลักฐานแชทด้วยนะ ห้าพันบาท คือคนคนซื้อคนแบบนั้นอ่ะคนที่ผมพูดกล่าวถึงอ่ะเขาพร้อมสู้ทุกราคาเว้ย ว่าราคามันจะมาแบบไหนอ่ะ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อ่าโอเคครับโอเค
มีอีกไหมครับผมตอบได้หมดนะ
ยากๆเลยยากๆเลยแต่ผมไม่เกี่ยวอะไรนะแต่ผมไม่เกี่ยวแต่ยากๆเลย
ไอ้เหี้ยเป๊ป ห่วย
อ่ะพี่ต้อมรับแล้วเหรอ
รออ่า ผมถามคนด้านซ้ายแล้วกันซ้ายผมนะ
ครับ
ถ้าเกิดมีคนปล้นนะครับณณปัจจุบันตอนนี้ยังไม่มีเคสปล้นที่สามารถปล้นได้ ถ้าเกิดมีคนเขากดปล้นเล่น
มาดริดเตะแล้วว่ะ
อันนี้จะเป็นแบบคดีรูปแบบไหนครับ
จะเป็น ตักเตือนนะเปล่าครับเพราะมันจะเป็นทางกฎของประเทศไหมครับเพราะว่า ทางตำรวจยังไม่มีกฎของการปล้นมาให้
โอ้ยตอบโคตรดีแต่ผมไม่เกี่ยวอะไรนะผมไม่เกี่ยวอะไรแต่ตอบโคตรดีเลย
ถามคนด้านขวาครับ ขวาผมนะครับ
ครับผม
หากมีคนมาร้องเรียน เรื่อง ตลอเล่นเทคสองไม่เป็นธรรม
ครับ
คุณจะตอบเขายังไงครับ
อ๋อให้ให้ส่งหลักฐานมาเลยครับทางทางสอนอมีบทลงโทษครับ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ดิ ใช่เหรอ
อันนี้ไม่ได้อ่านกฎมานะแต่แต่
เป๊ะมากเป๊ะมากแต่ผมไม่เกี่ยว
นั่น
เฮ้ยเอาดี
อะไรนะแต่เป๊ะมาก
เอาดี
ถามคนกลางครับ
ครับ
หากมีหนึ่งแก๊งเข้าไปอยู่ในคุกโดยที่ไม่ไม่ได้โดนเจลหรือว่าเป็นผู้ต้องหาอยู่ในคุก เขาจะโดนคดีอะไรครับ
คดีเอ่อเข้าสู่บริเวณที่อันนี้ครับ
ดีบุกดีบุกอยากกินแร่ดีบุก
คดีบุกรุกครับ เอาสถานที่หน่วยรัฐครับหน่วยงาน
โอเค งั้นผมถาม สุดท้ายละ หากคดี แตกสี่ล้อแล้วบัมรถแล้ว เขาลงรถวิ่งเราสามารถใช้ taser ยิงได้เลยไหม
เออเราต้อง
ต้องลงรถครับ
ลงรถก่อนครับ
ต้องลงรถก่อนครับ
ต้องลงรถครับ
ต้องอยู่ที่พื้นถึงจะยิงได้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ห้ามยิงบนรถครับ
แล้วมันมีกรณีเอ้ยกรณีไหนบ้างครับ
ก็ละดี
กรณีหนีไปไหนครับ
ที่
มันหนีไปไหนวะเฮ้ยตำรวจไปจับกุมมันมาดิ
ก็ละดี ก็ละหนี
มันมีกรณีไหนบ้างครับที่เราสามารถใช้มาตรการขั้นสูงสุดได้
อ่าเป็นการ
เอ่อเคสอุ้มครับ
ตีตำรวจครับตีตำรวจครับ
ที่ แล้วก็อีกกรณีนึงครับ
เคสอุ้มวงแดง
จังหวะ ใช่ครับแล้วก็จังหวะ
อ่ะใช่ครับ
ที่นินจามัน
เอ่อเขาหนีอยู่แล้วมีอีกคันหนึ่งมาช่วยครับที่เป็นเพื่อนของเขาเนี่ย
มันโดนจับ ใช่ครับ
ก็สามารถใช้กรณีขั้นสูงสุดได้ครับ
โอเซ
คิดว่า
ไหนปู่ชีอ่ะ
จะอยู่กับตลอนานไหมครับ
จนสอนอปิดอะครับ
ทั่วชีวิตครับ
ขอปฏิญาณดื่มน้ำสาบานตรงนี้เลยครับ
เลือดมันข้นจริงๆถ้าสอนอนี้มีคนแบบนี้น่าจะเลินนะแต่ผมไม่เกี่ยวอะไรนะแต่แค่บอกลงลอยๆได้
ทำประกันไว้รอแล้วครับ ผมไม่รู้ว่าอยู่นานแค่ไหนแต่ประกันชีวิตทำไว้รอแล้วครับ
ใช่เหรอ เห็นโพสต์ทวิตอยู่เลยตอน
ก็ไงวีก็
<laughs>
ให้ผ่านไหม
หืม
รอรอเล่นแก๊งเหรอ
ผ่านได้พี่ผ่านได้
โอเคครับผ่านครับผ่าน
ขอบคุณครับ
รับยศตรงไหนครับ
เดี๋ยวผมพาไปรับยศให้ครับ
ได้ครับ หรือว่าจะให้ผมมารับยศกันพรุ่งนี้ครับ
อ่าเดี๋ยวรับพรุ่งนี้ดีกว่า
ได้ครับมันมันจะได้มันจะได้เหมาะสมกับตำรวจด้วยครับไม่งั้นเดี๋ยวขอหาว่าสิทธิพิเศษครับ
ได้ครับได้ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ได้ครับได้ได้ได้
เอาเป็นพรุ่งนี้กี่โมง
ได้ครับ พรุ่งนี้กี่โมงครับ แต่
อ่
พรุ่งนี้
พวกผมมาสามเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้พวกผมมากันสามคนแล้วกันครับ
า
พรุ่งนี้สัก
เดี๋ยวมาพร้อมกัน
ตีสองนะครับ
ไอ้เหี้ยเหมือนวันนี้เลย
ฮะ
พรุ่งนี้สักตีสองได้ไหมครับเพราะพรุ่งนี้
วันว่างตีสองพอดีครับ
<laughs> ว่าน่าจะว่างตีสองพอดีครับ
กว่าจะเสร็จอะไรก็ประมาณนั้น
อ่างั้น
เหี้ยมึงรับวันนี้ก็ได้งั้นนะ
งั้นงั้นรับวันนี้ดีกว่างั้นรับวันนี้ดีกว่า
ได้ครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพรุ่งนี้ดีกว่าครับเลิกเลิกด้วยเลิกงานยามดีครับเดี๋ยวมารับพรุ่งนี้
ได้ไปเลย
เดี๋ยวน่าจะไม่เจอผมเอาอะสิประเด็น
อ๋องั้นเดี๋ยวรับเลยก็ได้ครับ
อืม
อืมเอ้ยงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
พรุ่งนี้ดีกว่าครับ
อ่าได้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 
ต้องมาติดต่อใครถ้ามารับยศพรุ่งนี้ต้องมาติดต่อใคร
อ่ามาติดต่อทางผมก็ได้ครับติดต่อทางผมก็ได้หรือไม่ก็พานาอีกคนหนึ่ง
ได้ครับได้ ได้ครับพ่อบอ
ได้ครับได้ครับ
ครับผม
อ่าในเบื้องต้นเดี๋ยวผมขอ เช็คชื่อไว้นะเบื้องต้นก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมเปิดบัตรก่อนนะ
ได้ครับ
นี่ครับ
อืมขึ้นผม
อืม
ขึ้น
ขึ้นพี่เหมือน
มัน
กันหมดมั้ง
กันมันขึ้นกันหมดแล้ว
มันมันขึ้นกันหมดครับขึ้นกันหมดขึ้นกันหมด
อ๋อ โอเคครับ
ไม่มีรูปนะครับไปหารูปมาใส่ด้วยนะ
ได้ครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ครับ
ของผมครับของผมอันไหนครับ
เดี๋ยว
ไอ ดี card ใช่ไหมครับนี่ครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปตอนได้รับราชการทีเดียวนะครับ
ใช่เหรอมันติดจริงแล้วเหรอมันเจอกับไอ้นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะ
หลีกอูดปะ
บ้านภูมิใจนะรับราชการนะ
ครับผม
นี่ครับนี่ครับ อ้าวอ๋อเรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับผม
พรุ่งนี้ตีสองใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
ครับผม
ใช่ครับ
เฮ้ยเสียงให้มันหนักแน่นหน่อยดิ
ใช่ครับ
โอเคครับ
เออ
ได้ครับผม
ครับผม
เออ
โอเคครับโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอตัวก่อนนะครับผม
ครับผมครับ
ครับ
ในระหว่างรอรับราชการก็ประพฤติตัวกันดีๆนะครับผม ถ้ามี
ได้ครับได้ครับ
ครับผม
ข่าวเสียหายมานี่ไม่รับนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
เออทีมเก่าเนมา
พี่ว่าพี่ว่ามันจะรุ่งจริงๆเหรอเป็นตำรวจอะ
ลุงจริงๆลุงจริงมึงก็ยืนเฉยๆไงรับเงินไง
ลุงลิงหรือเปล่า
ไม่มึงก็รับเงินไง
เออเออเออว่ะ
โหแล้วแม่งถามด้วยอยู่ยาวไหม
กล้าเฮ้ย
โอ้โห กูก็พูดไป
ก็ตอแหล
เออ
งั้นอ่ะกูก็พูดไปงั้นอ่ะกูก็ตอแหลอะ
อะบอกตามตรง
เออ
อุ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เปิดตะโกนเมื่อกี้เผื่อเปิดตะโกนไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูก็ตอแหลเฮ้ย
เฮ้ย
ครับพี่
ไม่มีอะไร จะมาดูว่ากูจะไปส่งพวกมึงยังไงดีเนี่ย
อ๋อไปส่งหน่อยครับ
อ๋อ
อ๋อไปส่ง
ไปส่งหน่อยครับ
ไปเลยเหรอเมียนมาครับ
หน่อยครับไปส่งหน่อยครับ แน่นแน่นมา
แต่มึงใหม่ครับรวมกับหนึ่งจุดศูนย์ไงฟรีดอมหนึ่งจุดศูนย์
ป่ะป่ะป่ะ
ปีบวกขั้นอาวุธเลย
แต่พี่ว่าตำรวจนี่แหละเงินดี
อืมอ่าพี่ไปเลยพี่ไปเลย
ขั้น
ตำรวจนี่แหละ
จริงเหรอ
ปียัง
เงินดีจริงเออ
ยังยัง
กูยังไม่ได้ขึ้นขั้นอาวุธเลย
พี่อาเทพพี่อาเทพมานี่ก่อนผมขอขอคุยด้วยหน่อย
ว่า
ไปฟังด้วยดิ
เอ้ยไม่ไม่ได้ธุระด่วน
เฮ้ย
ฟัง
พี่เป็ด
ไปพี่พี่ไปรอที่เปลี่ยนชื่อเลย
ด้วย
เอออ่า
พี่โรนัลโดไปที่เปลี่ยนรูปก่อนพี่โร
ไป
พี่โรน
นัลโดไป
ฟังด้วยดิ
โดไปรอก่อนเอ้ยขอขอคุยธุระแป๊บ
ไม่พี่ไปก่อนเดี๋ยวผมตามไป
ฟังรู้
เดียว
ไม่เดี๋ยวขอคุยแป๊บนึง
หน้า
โอเคโอเค โอเคโอเค
โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ว่าสอนอนเฮียนี่มันจะไปรอด คนสอบยังพูดไม่ไม่ค่อยมีแรงอยู่ไอ้เหี้ย
พี่ดูคนสอบเราดิ
ไม่คนสองอาจจะเหนื่อยหรือเปล่ามองในแง่ดีไว้ก่อนไอ้เหี้ยเราเข้ามาเราก็ฮุบเงินเงินอย่างเดียว
เหมือนเพิ่งตื่นอะ โอ้ หุบตังนะ
เน้นเออเน้นฮุบเงินอย่างเดียว
ไม่ อันนี้มันมีกฎตำรวจดำไหมถ้ามันไม่มีเนี่ยกฎประเทศแล้วก็มาเอาเงินในตู้เนาะ
อ้าวอุ้ย มึงฟังนะเซิร์ฟเพิ่งเปิดมันไม่มีกฎอะไรหรอก
เออ
เหลี่ยมได้เหลี่ยมต้องตอนนี้แหละ
เออรู้เรื่องแล้วรู้เรื่อง
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้กันรู้กัน
ก็ ก็ เสแสร้งไงก่อน
เออรู้กันรู้กันรู้กันไหนเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
หวานเจี๊ยบ
อ่ะมึงเห็นลูกกูไหมเนี่ย
แต่ ไหน
ไหนไม่เห็นเลย
โอ้ขาวอยู่อะ
อ้าวทำไงเนี่ย
มันต้องใส่ลิงก์เหรอ
ไอพี่ต้องกดเนี่ยตัวเอใส่ลิงก์ใหม่
วางลิงก์ใน Discord เหรอเอ้ยหารูปก่อน
หาเหมือนกัน
หารูปแปร
อ่ะขึ้นไหมนี่ดูดูดู
เอารูปเอารูปที่เท่ที่สุดนะ
แฟชั่นตัวไหนมันน่ารัก เอ้ย เปลี่ยนรูปอ่ะตรงนี้
ขึ้นไหม
มันง้ออ่ะ
ลูกขึ้นมา
ขึ้นขึ้น
ไอ้เหี้ยเสียตังค์สองพันยังไม่ได้กดเลย กดตังค์ตรงไหนวะ ใครมีตังค์สองพันป่ะ
หายากจังว่าลูก
ยืมตังค์ ยืมตังค์สองพันเลยดิใครมีสองพันป่ะ เอทีเอ็มอยู่นี่
เล่นอะไรพี่
อะไร
เฮ้ยอ่ะ
อุ้ยสวัสดีครับอ้าว
ก็แต่ผมมีขีด ไหนแฟรงค์รูปอะไร
แป๊บนึงยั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 งไม่ได้นี่เลย หาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเปลี่ยนกัน
เอาหล่อเลยไหม
อ่าดูดิ
ต้องต้องเอาหล่อไหมไหนโอ้พี่รูปอะไรของพี่เนี่ย
ไหนมึงอะ
หลุดจัดกับพวกมันอะ
เราเราเราไปเยอะไอ้ไอ้พวกที่โรงพยาบาลปะ
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
ตั๋วในตัวเปล่ามึงมีตั๋วในตัวเปล่า
ตัวอะไร
บั๊กอยู่
เออใช่หนึ่งจุดศูนย์
ใช่ใช่ของที่มาจากหนึ่งจุดศูนย์มันจะบั๊กอยู่
อ๋อยังบั๊ก
ใช่ใช่แต่เขากำลังแก้อยู่
เอ้ยมึงเห็นปะ
พี่พี่ไปแนะนำตัว
เซริวมึงเห็นเซริวปะ
เออพี่ไปแนะนำตัวปะ
เออ
เยส เยสยืนหนึ่ง
เรื่องเหมือนมึงเนี่ย
นี่เอ้ย เอ้ย มันใครเนี่ยอ๋อหมอ
อุ้ย
เคสหัวหน้าเว้ย ระดับบอส
เสื้อไม่อย่างฟิตอะ
ดูระดับบอส
ระดับหัว ดูดิ ดูดิ
ว่าที่แก๊งโนหนึ่งในเมือง
ดูดิ เชี่ยเขามีสนับเดียว
เพิ่งเห็นไอติไม่ได้ จี ที เอ นานก็วันนี้แหละไอ้เหี้ย
เอาวะ
มันเอาเกาะมาจากไหนกันวะไอ้เหี้ย
ดูเด็กเขาชุบให้อย่างเดียวเลยโซบ้าเลยดูดิ
คือเขาหาตังค์กันจากไหนวะตอนเนี้ยเยอะ
ฟาร์มไหม อุ้ยสับแรงจัด
อุ้ยสนับแรงนะเนี่ยไอ้เหี้ยอ๋อมันไม่ใส่เกาะกัน สนับโคตรแรงเลยเห็นเลือดไหลปะ <laughs>
อันนี้หมอชื่ออะไรล่ะครับ
อะไรนะครับ
หมอชื่ออะไรนะครับ
ชื่อชื่อไลออนครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวครับ
ขอดูบัตรหน่อยครับ
ได้ครับได้เดี๋ยว
โอ้ย ไอ้เหี้ยหมอมึงมาได้ไงเนี่ยพวกมึงเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัว
<laughs>
เฮ้ย
ฝากฝากฝากตัวด้วยครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับคุณประชาชน
กูแจ้งนะไอ้สัตว์
อันนี้อันนี้อันนี้แนะนำตัวแบบเป็นทางการครับ
กูแจ้งนะเดี๋ยวกูเดี๋ยว
ไปว่า นั่งบาร์เถอะ
อะไรนะ
นั่งบาร์
อุ้ยพี่นัท
ไอ้เนี่ยไอ้สัตว์
แม่งหลุดจริงด้วยไอ้เหี้ย อันนี้คือเรื่องจริงเหรอวะแชท เนี่ยตรงคำเนี่ย เขาอีกก็เนี่ย เขาพูดอย่างนี้ออกมาจริงๆเหรอผมฟังไม่จบไปเลย อันนี้คือเรื่องจริงเหรอ
อื้อหือแป๊บนึงนี่ แป๊บนึงนี่แป๊บนึงนี่ไอ้เหี้ยนี่มึงจะเอากูใช่ปะมึงก็ก้มปั๊มปั๊มยารัวๆแล้วกัน มึงเอากูอะมึงด้วยแล้วมึงจะเอากูอะ
รับรองหอกหักโดน หนึ่ง
ขอไปดูอีกรอบเลย